เที่ยงตรง โบราณเขาถือนะครับ แต่ว่านี่ผมออกมาเที่ยงห้าสิบแปดครับ เอ้ยไม่ใช่ฮะบ่ายห้าโมงห้าสิบแปด เดินไปก็ต้องคอยตั้งสติระแวดระวังรถผ่านไปมาครับ สักครู่นะครับหลบรถก็สงสัยผมคงต้องเปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะขึ้นไลฟ์ทุกจันทร์พุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งแต่ดูแนวโน้มแล้ว อย่างวันนี้ก็อาจจะไม่สะดวกละก็เลยมาขึ้นไลฟ์ตอนนี้สงสัยต้องเปลี่ยนไบโอเป็นขึ้นไลฟ์เมื่อสะดวกดีไหมครับเพื่อนๆ